ไม่ใช่ซองควงสองบอกอ่ะโทษที หาโค้ดคลองชวงอ่ะเอ้ยซองควงอ่ะ หาโค้ดคลองซวงเอ้ยคลองซวงเฮ้ยหาโค้ดลูกซองควงอ่ะหาโค้ดลูกซองควง
ผมมีอยู่ห้าอันอ่ะ
มีเหรอ
มันอยู่ทาง
ฮะ
บอกว่ามันอยู่ทาง มาซอยแน่
ซอยพ่อซอยแม่มึงเนี่ย
มาซอยกูแน่
กูไม่ช่วย
เออ
วันนี้เป็นวันจากไปของนายอิทธิเดชรามวินิตทุกคนร่วมไว้อาลัยครับ
จากไปพ่อมึงอะกูแค่พักสายตา เขาไม่เรียกกันว่าจากไปหรอกเรียกกันดีๆเขาเรียกว่าพักสายตา
สตรีมไปไร้ประโยชน์
แล้วจะไปสบาย
เกมเมอร์เขามีการพักสายตาไอ้เหี้ยคำคมโคตรแจ่มแต่แม่ชื่อแหม่มอันนี้ก็ไม่เอา คืออะไรอะครับ ทำไมโดนเนทมาอย่างเงี้ยครับน้อง ผมผม อะไรครับ มึงตายได้ไงวะมึงโดนโปเปล่าเนี่ย มันอยู่ไหนวะ
จัก
จักพ่อมึงเนี่ย
จักแม่งดิ
มึงคุยเลยอ่ะ
คือแมน
ไอ้สัตว์ มันอยู่ทาง
ฮะ
ไอ้เนี่ย
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาด
ทำไมหลุยยืนถอดเสื้อเต้นข้างหลังครับมึงก็เชื่อเนอะไอโง่
ไอ้เหี้ย ชาติหมายเนี่ยลกเย็ดแม่มุกใหม่นะ อะมุกใหม่นะ
คุยมาลี
เหี้ย
เว็บพรฮับโดนแบนในไทยพี่คิดยังไงครับ
ดีครับ ดี คนไทยจะไม่ต้องหาดูหนังโป๊ เฮ้ย
ตอนเล็กๆแม่เมืองอุ้มตกบันไดหัวฟาดพื้นบ่อยสินะถึงโตมาปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนพ่อมึงอะเต็มกว่าพ่อมึงอีกครับ
พี่มาลีครับข้างหลังมีควันครับควันหายควายหัน
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me.
มึงเป็นอะไร มึงจะตายเนี่ย ขาดมึงไปคนหนึ่งกูไม่ตายหรอก
ชื่อแบมหน่อยค่ะ
มึงไปตายไป เวนทำเป็นมาสอนกูไอ้เหี้ย